เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการบันทึกวิดีโอแบบเห็นหน้าตัวเองนะครับ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting เรามาชมคลิปกันเลยครับ ครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ สอนโปรแกรม PowerPoint นะครับในการบันทึกวิดีโอ ครั้งนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของโปรแกรม Zoom Meeting นะครับ ก็ซึ่งสามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้เหมือนกับ PowerPoint นะครับ ก็จะมีรูปเรา โชว์หน้าจอนะครับ เหมือนกับ PowerPoint เลยนะครับ เรามาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณครูทุกท่านได้ดาวน์โหลด ที่เป็นโปรแกรม Zoom ขึ้นมานะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชัน Zoom ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้คุณครูทุกท่านเลือกที่ New Meeting ครับ เลือก New Meeting เสร็จแล้วมันก็จะมีรูปเราขึ้นมาใช่ไหมครับ มีรูปจอเราขึ้นมานะครับ ก็สามารถเลือก Join with Computer Audio นะครับ นะครับ ก็สามารถปรับกล้องได้นะครับ ปรับกล้องให้มีความคมชัดนิดนึงนะครับ ขยับให้มีความคมชัดนิดนึง เสร็จแล้วให้เลือกที่สไลด์ นะครับ ก่อนที่จะเลือกสไลด์นะครับ ให้เราเปิด PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด PowerPoint ที่เราต้องการนำเสนอขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นสไลด์นี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทุกท่านได้ เปิดโปรแกรม Zoom Meeting ขึ้นมา แล้วก็มาเลือกเป็น Share Screen นะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกเป็น PowerPoint นะครับ แล้วก็เลือกแชร์ พอเลือกเสร็จนะครับ พอเลือกเสร็จ มันจะมีรูปเรานะครับโชว์ขึ้นมา ครับ เราสามารถที่จะเลื่อนสไลด์ วางตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ตรงตำแหน่งไหนก็ได้ของ PowerPoint ที่เราต้องการนำเสนอ ครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้จุดตรงนี้นะครับ จุดขวามือด้านบนเลย ในการบันทึกทำยังไงบ้างนะครับ เลื่อนมาข้างบนนะครับ ข้างบนสุดเลย ข้างบนสุดเลยนะครับ มันก็จะมีสไลด์ขึ้นมาให้เรา นะครับ สไลด์ขึ้นมาให้ ก็จะมีตั้งค่าไมค์ตั้งค่าไมค์วิดีโอขึ้นไหม นะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ More นะครับ จะมี 3 จุดตรงนี้นะครับ เลือกที่ More มาเลือกที่ Record นะครับ Record หรือว่า Alternate R ก็ได้นะครับ Alternate R ก็ได้ กด Record พอกด Record ปั๊บ
Recording in progress.
ก็จะมีเสียงภาษาขึ้นมา เราสามารถที่จะพูดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ประจำปีการศึกษา 2563 ด้วยความยินดียิ่ง แล้วก็กดสไลด์ถัดไปนะครับ ถัดไป สไลด์ที่ 2มันสามารถเลื่อนลูกศรได้นะครับเห็นไหมครับ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนตำแหน่งได้นะถ้าคุณต้องการที่จะเลื่อนตำแหน่งครับ สไลด์ที่ 3 ก็พูดไปประวัติด้านการทำงานนะครับ สไลด์ที่ 4การบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูนะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนลูกศรแล้วก็นำเสนอไปเรื่อยๆนะครับจนครบ สไลด์ที่เราต้องการนะครับที่เราทำไว้ พอนำเสนอเสร็จแล้วปั๊บนะครับ เราจะบันทึกหยุดการนำเสนอทำยังไงบ้าง ก็มาเลือกที่ stop share มันจะมีขึ้นว่า stop share กดเลยครับ ปั๊บ เนี่ย เสร็จแล้วให้มาเลือกที่ end นะครับปุ่มสีแดงด้านล่างเลยนะครับ ที่ end เลือก end meeting for all ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการบันทึกนะครับอยู่ที่จำนวนไฟล์PowerPoint ของเรานะครับ แล้วก็ในการพูดของเรานะครับ ผมมีทั้งหมด 4 สไลด์เอง เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ มาดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน เนี่ย มันจะโชว์ขึ้นมาให้เลยนะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิก มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอให้เรานั่นเองนะครับ เป็นนามสกุล MP4 ดับเบิลคลิกมาเลยครับ
ปั๊บ
ครับก็จะมีเสียงวิดีโอ
ก็จะมีเสียงภาษาขึ้นมา เราสามารถที่จะ
เดี๋ยวฟังดูนะครับ
พูดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ประจำปีการศึกษา 2563 ด้วยความยินดียิ่ง
เห็นไหมครับ
แล้วก็กดสไลด์ถัดไปนะครับ ถัดไป
เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการ บันทึกวิดีโอนะครับ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting นะครับ คุณครูก็สามารถที่จะทำได้นะครับลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ